สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ช่วงนี้ผมฟังข่าวนะเกี่ยวกับเรื่องของคำสอนพระพุทธเจ้านะครับที่มีหลายท่านนะที่เป็นชาวบ้านฆราวาสเนี่ยนะมาบอกกันนะเป็นข่าวดังนะอย่างเรื่องของการเชื่อมจิตนะครับการเจาะจิตอะไรประมาณนี้นะครับนะซึ่งก็เป็นข่าวนะที่โต้แย้งกันอยู่นะว่ามีหรือไม่มีนะแล้วก็มีการบอกว่านะเป็นเหมือนกับเป็นบุตรนะเป็นลูกนะหรือเป็นญาติกับพระพุทธเจ้าด้วยไงนะอะไรนี้เราก็ดูข่าวเราก็บอกว่าเออมันก็แปลกดีนะคนยุคสมัยนี้ จริงๆก็มีคนที่เข้ามาทักทายผมอยู่เหมือนกันนะก็มาบอกว่าเนี่ยได้รับบัญชานะมาจากพระพุทธเจ้าเนี่ยนะให้มาเผยแผ่ธรรมให้มาสอนธรรมนะเพราะฉะนั้นถ้า สนใจนะครับนะจะสนับสนุนจะร่วมไม้ร่วมมือเนี่ยก็ติดต่อกลับไปอะไรประมาณนี้นะซึ่งผมฟังดูแล้วก็เออก็แปลกดี นะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเท่าที่เคยนะศึกษาพระไตรปิฎก นะครับมาอ่านมาอ่านพระธรรมคำสอนของครูอาจารย์นะครับ ที่เป็นเกจิอาจารย์นะนะอย่างสายของหลวงปู่มั่นนะครับซึ่งลูกศิษย์ของท่านนะครับที่ผมนับถือ พระอาจารย์ฝั้นอาจารย์โลนะหลวงปู่ขาวอนารโยนะครับแล้วก็ หลวงปู่แหวนนะครับหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเนี่ยผมก็ไม่เคยได้ยินนะ นะว่าครูบาอาจารย์ท่านเหล่านี้นะมีการไปอ้างว่านะท่านไปเกี่ยวข้อง นะครับได้รับบัญชามาจากนะพระพุทธเจ้าอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าเราไปอ่านศึกษาในพระไตรปิฎกเนี่ยนะเราจะพบว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับจริงๆแล้วท่านไม่ได้ฝากคำสอนไว้กับใครเป็นพิเศษนะแม้แต่การตั้งศาสดาเนี่ยตอนที่พระองค์มีชีวิตอยู่เนี่ย จริงๆแล้วตอนที่พระองค์มีพระชนชีพอยู่เนี่ยในครั้งพุทธกาลเนี่ยพระองค์เนี่ยเห็นไหมจะตั้งศาสดาก็ได้ แต่พระองค์ไม่เลือกตั้งศาสดานะคือท่านไม่ได้มอบไม่ได้ฝากคำสอนไว้กับใครเป็นพิเศษเลยนะจริงๆในครั้งพุทธกาลเนี่ยนะครับมีพระอรหันต์เนี่ยโอ้โหจำนวนมากมายเลยพระองค์ไม่ได้ประทานไว้กับ นะพระอรหันต์นะองค์ใดเป็นพิเศษเลยนะ แต่ว่าฝากไว้กับบริษัททั้งสี่ นะก็คือภิกษุนะภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา คือฝากคำสอนของพระองค์ไว้อะกับทั้งนักบวชชายนักบวชหญิง ฝากไว้กับชาวบ้านฆราวาสชายนะชาวบ้านฆราวาสหญิง ให้ช่วยกันดูแลนะให้ช่วยกันเขาเรียกว่าทวนสอบกันแล้วกันพูดง่ายคือคำสอนของพระองค์เนี่ยนะที่กล่าวไว้ในแต่ละการสถานที่บุคคลเนี่ย นะครับก็คือใครจดจำผิดใครแอบอ้างเนี่ยก็ให้มีการทวนสอบกันนะตรวจสอบซึ่งกันและกัน นะเพราะฉะนั้นพระองค์จึงไม่ได้ประทานคำสอนนะไว้กับใครเป็นพิเศษ เมื่อเราฟังข่าวแล้วเนี่ยมันมีการแอบอ้างแบบนี้มันก็แปลก ซึ่งผมก็ฟังแล้วก็แปลกนะอย่างบางคนบอกโหสื่อสารกับพระพุทธเจ้าได้ติดต่อกับพระพุทธเจ้าได้นะรับบัญชามาจากพระพุทธเจ้า นะเป็นลูกพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ย นะสามารถติดต่อเชื่อมจิตนะครับเจาะจิตได้ด้วยนะ มีการที่พระพุทธเจ้าเนี่ยนะมาเจาะจิตให้ด้วยอะไรประมาณนี้ซึ่งผมฟังดูก็แปลก มีแต่พระพุทธเจ้าสอนว่านะครับนะพระองค์เป็นผู้ชี้ทาง นะแต่ว่าผู้ที่ดำเนินน่ะก็คือตัวเราเองพูดง่ายคือพระองค์เนี่ยตรัสรู้เรื่องอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะแสดงทางไว้ให้ในอริยมรรคมีองค์แปด แต่ทางเดินเหล่านี้พวกเราทั้งหลายซึ่งเป็นสาวกต้องเดินเองนะ แต่ว่าองค์นี้ก็ประทานศาสนาไว้ตั้งศาสนาไว้มั่นคงแล้วฝากไว้กับบริษัททั้งสี่ดีแล้วอ่ะมันก็ขึ้นกับแต่ละคนไปปฏิบัติหรือเปล่า มันใครที่บอกว่ามีการไปเชื่อมจิตนะครับต่อจิต นะมีการไปเจาะจิตอะไรประมาณนี้นะแล้วสามารถทำให้เราได้มรรคผลนิพพาน นะอะไรประมาณนี้มันแปลกไหมล่ะ นะเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้ มันจึงกลายเป็นว่ามีข้อถกเถียงกันเป็นประเด็นในสังคมแต่ดีที่สุด นะเราต้องถือตามพระไตรปิฎกนะคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยเราจะต้องถือตามแผนที่สำคัญเลยนะครับที่พระองค์ประทานไว้คือคำสอนของพระองค์นั่นเองแล้วบรรดาเหล่าพระอรหันต์ทั้งหลายในครั้งพุทธกาลก็ได้มีการสังคายนาพระไตรปิฎกขึ้นมาเองตรงนั้นคือหลักการสำคัญที่สุดนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ